สวัสดีค่ะ บริษัท WIN INCOME นะคะ วันนี้มีข้อมูลดีๆ มาแชร์อีกเช่นเคยค่ะ ไม่ทราบว่ากำลังมีท่านไหนมองหางานประตูหน้าต่างที่สามารถช่วย ventilation อากาศในอาคารได้อยู่บ้างหรือเปล่าคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงหัวข้อของ Louver System ค่ะ งาน Louver หรือบานเกล็ดนะคะ มีให้เลือกใช้งานทั้งอาคารแนวราบและอาคารสูงค่ะ หากเรากำลังก่อสร้างอาคารนะคะ และต้องการที่จะ ventilation อากาศดีๆ จากธรรมชาติที่อยู่รอบๆอาคารของเรา เราสามารถเลือกใช้บานเกล็ดได้ค่ะสำหรับในงานบ้านนะคะ บานเกล็ดจะมักถูกนิยมใช้ในพื้นที่ห้องครัว พื้นที่ Double Volume หรือโถงบันไดค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานในส่วนของออฟฟิศได้ หรือฟิตเนส โรงพยาบาล ร้านอาหาร หรือโรงเรียนนะคะ งานบานเกล็ดปัจจุบันนะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบของตัวบานเกล็ดได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจก Single Glass กระจก IPU หรือเราจะใช้อลูมิเนียมแทนกระจกก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถเลือกขนาดบานเกล็ดได้อีกด้วยค่ะ ขนาด standard ทั่วไปที่เราพบเจอนะคะ ก็จะมีความสูงของตัวกระจกอยู่ที่ประมาณ 10 เซนและ 15 เซนค่ะ แต่สำหรับบริษัท WIN INCOME นะคะ ในเมื่อเราจำหน่ายระบบที่เป็น Worldwide System นะคะ เราจึงมีระบบบานเกล็ดนะคะ ที่รองรับความสูงของกระจกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 เซนค่ะ แล้วก็ทำความกว้างต่อ 1 ชุดนะคะ ได้ถึงเมตร 50 เลยทีเดียวค่ะ และเช่นเคยนะคะ ทุกท่านสามารถเลือกใช้กระจกได้ตามต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกใส กระจกสี หรือกระจกที่มีลวดลายนะคะ ในส่วนของมือจับของระบบบานเกล็ดนะคะ ก็จะมีให้เลือกตามความเหมาะสมให้ตรงกับดีไซน์ของลูกค้าได้เลยค่ะ และถ้าหากเราติดบานเกล็ดนะคะ ในพื้นที่สูงๆ ไม่สะดวกต่อการเปิดปิด เราก็มี option พิเศษ เป็นเปิดปิดด้วยไม้เกี่ยวตะขอค่ะ แต่ถ้าหากเราติดตั้งบานเกล็ดเป็นพื้นที่ใหญ่ ๆ และไม้เกี่ยวตะขอไม่สะดวกนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เราสามารถเพิ่ม option ระบบ auto เข้าไปได้ค่ะ เปิดปิดด้วยระบบสวิตช์หรือรีโมท แต่ถ้าหากยังไม่สะดวกพอนะคะ เราสามารถ advance ไปเป็นระบบแผงควบคุมได้เลยค่ะ แผงควบคุมหรือแผง control นี้นะคะ ใช้ได้ทั้งกับงานบ้านหรืองาน commercial ต่างๆนะคะ จะเหมาะมากๆเลยค่ะ กับพื้นที่ที่เราติดบานเกล็ดเยอะๆ ทางบริษัท WIN INCOME เชื่อนะคะ ว่างานบานเกล็ดเนี่ยจะออกมาได้สวยงามมากๆเลยค่ะ เมื่อเราเลือกใช้ระบบที่เหมาะสม และเมื่อรวมกับทางดีไซน์ของผู้ออกแบบนะคะ งานบานเกล็ดเราจะไม่ธรรมดาแน่ๆเลยค่ะ เปิดโอกาสให้งานบานเกล็ดมีส่วนร่วมในอาคารของคุณเพื่อระบายอากาศ ง่ายๆ โดยการติดต่อบริษัท WIN INCOME ตาม contact นี้ได้เลยค่ะ